Nemo Shop บริการขายสัตว์เลี้ยงและไอเทมต่างๆใน Build a Zoo มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งผลไม้แล้วก็มีไข่ด้วยนะ และยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Build a Zoo หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายเลย ทั้งถูกและไวแอดมินบริการดี ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Build a Zoo กันอีกแล้วนะครับทุกคนและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมเทรดของนะครับทุกคนจากหลักพันเนี่ยให้ไปหลักล้านเลยนะครับแบบรวมๆกันเลยนะครับคือแบบเอาให้ตัวเองคุ้มที่สุดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยนะครับจะคุ้มหรือเปล่านะโอเคทุกคนก็จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แรงใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคทุกคนถ้าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go โอเคมาทุกคนก็คือผมเนี่ยนะครับก็จะโละกระเป๋านะไอ้พวกตัวแบบว่าหลักพันนะครับผมจะไปแลกหลักหมื่นให้ได้หลายๆตัวคือแบบเอาให้คุ้มอ่ะนะครับเอาให้คุ้มเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวหลักร้อยไปก่อนตอนแรกผมใช้แบบตัวหลักพันหน่อยๆแต่ผมเทรดได้แบบว่าหมาทองราคา 20,000นะครับคือเราเนี่ยจะไม่ได้สนแบบว่าตัวแพงมากแบบอุ้ย50,000แสนอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะแต่ถ้าแบบเราเทรดรวมกันให้มันแบบว่าสมมติผมมีตัวหลักแบบว่าหลักพันใช่ไหมไปเทรดสักตัวละ 2-3 หมื่นแล้วรวมๆกันให้หลักล้านเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากโอเคไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับใครที่เทรดไม่เป็นนะครับก็คือทุกคนเนี่ยก็ต้องเอาเจ้าสัตว์เลี้ยงออกมาถือไว้ก่อนนะครับอย่างนี้เนาะแล้วก็วิ่งไปที่ตัวเทรดมันถึงจะมีนั่นเองนะครับโอเคมาเราเริ่มเลย อันนี้ตัวแรกนี่นะครับผมนี่แรกเป็น 6,000 นะครับแต่ยังอะขอหลักหมื่นขึ้นนะ ขอหลักหมื่นขึ้น หลักพันยังไม่เอานะฮะ ปึ๊บโอ้โห900ไปก่อนเลยไปก่อนนะครับ 4,000 ไม่เอานะฮะโอ้โหอันนี้มันเทรดเยอะด้วย 3,000 ไม่เอาแต่พูดถึงเนี่ยเราตัวหลักร้อยไปนี่เราก็กำไรแล้วนะ พูดถึงมันก็เรื่อยๆนะครับวนๆไปเลยโอเคไม่มีว่ะ ไม่มีนะไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่วนมาอีกแล้วนะครับทำไมวนมาบ่อยจัง โอเค ลองเปลี่ยนโอ้โหไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะนะครับ โอเคเอ้ยเอามาก็ได้3,000 เปลี่ยนเป็นตัวหลักพันก่อนนะครับปลา 2,000 เอานะครับผมเอามาก่อนแล้วกันมันเหมือนจะเป็นแค่คนในเซิร์ฟป่ะวะหรือผมคิดไปเองวะนะครับผมเจอแต่2คนนี้ที่เทรดโอเค 3,000 คุ้มเอามึงเอาหลักร้อยไป <laughs> โอเค ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองย้ายเซิร์ฟดูนะเผื่อแบบว่ามีอะไรเทรดเยอะขึ้นไปย้ายเซิร์ฟมาดีกว่าครับผมโอเคย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาบึกแบบว่าตัวหลักพันก่อนนะครับผมเอาขึ้นมาไอตัวแบบน้อยๆเลยนะครับผมนี่หลักร้อยนะหลักร้อยหลักพันนะครับเอาขึ้นมานะโอเคตัวแรกแกะ นะครับ ปึ๊บอ๋อไม่มีใครเทรดนะเซิร์ฟนี้นะครับโอ้โหเศร้าใจเหมือนเรานะครับจะต้องรอเวลานะอีก2นาทีไปเดี๋ยวเราเนี่ยรอเวลากันนะครับผมมาพอเหมือนแบบว่ามันประมาณ3นาทีต่อ10คนนะครับโอเคเราก็จะพยายามเทรดไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้คุ้มนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็เริ่มต่อเลยนะครับเมื่อกี้ตัวหลักร้อยผมโอเคปึ๊บโอ้ เมื่อกี้ผมเห็นตัวมันเอา200มาเทรด โอ้ไม่คุ้มเลยนะครับเอาตัว200มาเทรดเมื่อกี้โอ้โหเกินไปเกินไปว่ะมันกะแบบว่ากะเอาอิ่มหนำเลยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมเนี่ย AFK ไปก่อนละกันนะครับคนดูเพื่อให้แบบว่ามันถึง10ตัวเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนครบ10คนนะครับผม
2,000 years later.
ตอนแรกนะครับทุกคนผมก็กะจะรอประมาณ10นาทีนะครับแต่ก็ผมก็ได้ไปธุระนะครับแล้วก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็คือวันนี้นะฮะแล้วก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับก็มีโค้ดให้ใส่ใหม่โอเคเดี๋ยวผมบอกเรื่องโค้ดก่อนละกันนะฮะนี่นะครับก็เป็นโค้ดนี้เลยมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาใส่โค้ดกันก่อนนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปเทรดต่อเนาะแล้วก็มีกิจกรรมเทรดมาใหม่ด้วยนะครับทุกคนโคตรเฟี้ยวโอเคใส่ไปนะครับผมก็ได้อุ้ยผมได้อุ้ยได้ snow โอเคครับสวยดีอย่างงี้ขออนุญาตวางก่อนเลยขออนุญาตวางเลยนะครับเดี๋ยวนะโอเค follow ปึ๊บใช้ไอ้นี่มั่งดีกว่านะครับจะได้เปิดไข่ไวเขานะฮะคือกูมีเยอะมากนะครับเปิดไข่ไว โอเควางไปปึ๊บนี่นะครับใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ6ชั่วโมงเหรอ ได้อยู่นะ6ชั่วโมงโอเคอีก2ใบที่หน้าวางก็มีอันนี้ปึ๊บแล้วก็มีอันนี้นะครับโกลเด้น ปึ๊บโอเค วางเรียบร้อยโอเคทุกคนผมก็ไปดูมาเหมือนแบบว่า สัตว์นะครับทุกคนที่แบบว่าเราจะได้สัตว์ดีเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบว่าสัตว์ที่มันเหมือนมีมูลค่าหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้นะฮะ มาเดี๋ยวเราก็จะใช้2ตัวนี้แล้วกันนะที่จะเทรดต่อเนาะโอเคแล้วก็กิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือนะฮะนี่นะครับทุกคนเทรดนะครับให้ครบนะครับ 1,000 นะครับเราจะได้นี่เจ้า9หางนะครับมัน9หางปะวะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะ9หางนะครับ นี่นะครับมีอีกโอเคประมาณ9หางนะทุกคนก็คือถ้าเป็น normal trade เราจะได้1 point ถ้าเป็น super luck trade เนี่ยจะได้3 point โอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มเทรดกันเลยนะครับเริ่มต่อเลยนะโอเคสิงโตปื๊บเทรดอะไรอะไรฉลามไม่เอานะครับไม่เอา อันนี้ก็ ไม่คุ้มไหนลองตัวนี้ดิ ปึ๊บอันนี้1ไม่คุ้มเลยถ้าเป็นตัวนี้ลองดู ตัวนี้ก็ไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มอ่ะพี่ชายขอตัวดีๆหน่อยครับปึ๊บโอ้โห จักแต่ละตัวว่ะคนดูเฮ้ยผมไม่เจอตัวดีๆเลย อะไรเนี่ย โอ้โห ให้แต่ตัวเกลือผมว่ะ ปึ๊บ ปลาวานเหรอปลาวานก็ไม่น่าเอานะครับ ปึ๊บอุ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มปึ๊บอุ้ยผมได้ตัว 90,000 ได้ตัว 90,000 มา ปึ๊บลองเทต่อปึ๊บโอ้โห 15,000 ไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มเลยครับอันนี้ปึ๊บหมื่นโอ้โหตัวเดียวกันอีกนะฮะปึ๊บเฮ้ยผมได้มาว่ะคนดูนี่นะครับเฮ้ยติดอะไรนะสถานะอะไรเนี่ยตัวนี้ เพชรนะครับ 90,000 เมื่อกี้ผมเอาตัว 30,000 ไปเทรดได้ 90,000 มาว่ะอุ้ยทำไปเล่นคนดูดวงโคตรดีโอ้โหบอกเลยดวงผมนี่มันดีจัดนะครับไหนลองมา follow กูดีเท่ไหมอันนี้นะครับผมโอ้โหนี่ครับนี่อยู่บนไม่ลกตาด้วยนะครับมันบินขึ้นหัวเหมือนกันอุ้ยเฮ้ยสวยสวยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะลองเอาตัวหลักหมื่นนะไปเทรดเพิ่มงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเทรดอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรออีกน่าจะครึ่งชั่วโมงนะให้นี้รีอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรารอมันรีครับผมโอเคนะครับทุกคนก็ถึงรอบที่3แล้วนะครับมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวหลักแสนไปเทรดเลยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับเหมือนแบบว่าพอเรายิ่งเอาตัวแพงตัวดีๆไปเทรดเนี่ยเราจะยิ่งเจอตัวดีวันนี้ก็เจอตัว 90,000 ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูต่อกันดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการเทรดรอบสุดท้ายนะครับแต่รวมๆเราก็ได้มาเป็นแสนแล้วนะในคลิปนี้นะฮะโอเคต่อเลยนะครับจัดไปปึ๊บมีไหมโอ้โหไม่ว่าปาวานนะครับตัวนี้ปึ๊บ 50,000 ยังไม่เอานะครับผมมีตัวดีๆมาไหมแสนอุ้ยเท่ากันไม่เอา ปึ๊บอุ้ย130,000จัดมาดิปึ๊บโอเคไปต่อโอ้ยโอ้ยกดผิด 16,000โอ้โหไม่คุ้มเลยครับ 16,000ปึ๊บ 70,000 70,000ก็ผมมองว่าก็ยังไม่คุ้มนะครับก็ยังไม่เอาดีกว่าปึ๊บขอตัวแพงได้ไหมโอ้โห120,000มาว่ะหรือว่าผมเอาตัวหิมะออกไปมันโอ้โหเลยเจอตัวไม่ดีว่าเสียก้องอะผมเอาคิดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ เปิบ โอ้โห ตัวโคตรเกลือ ไม่คุ้มเลยครับ ผมคิดถูกหรือเปล่าวะเอาก้องออกเอาตัวนี้มานี่แล้วติดสถานะไฟนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคหาที่วางไว้ก่อนนี่ครับวางรวมไว้กับหิมะเลยนะครับผม130,000นะฮะตัวนี้มันก้องมันเหมือนถูกกว่านะครับแต่สถานแบบติดสถานะหิมะผมว่ามันดูเท่กว่านะ อันนี้มันไม่ค่อยเท่ยังไงไม่รู้นะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยแล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะได้เจ้าเก้าหางมานั่นเองนะครับทุกคนก็มีลุ้นติดสถานะอื่นๆเนี่ย 20% นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนกัน นะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้มีประมาณนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม